พี่ช่างกำลังเช็ดหูให้น้องนะครับ จะเห็นได้ว่าช่องหูของน้องเริ่มอักเสบแล้วนะ แล้วก็ตรงเนี้ย ตรงหูข้างล่างเนี่ยมีลักษณะของแผลผิวหนังนะครับ มีความฉ่ำหนองด้วยนะครับ จุดนี้นะ น่าจะเป็นโรคผิวหนังหรือว่าเป็นพวกเชื้อราด้วยนะครับ ยังไงแล้วต้องให้เจ้าของรักษาต่อเนื่องนะครับ น้องจะได้หายโอเคครับ น้องแมวมาอาบน้ำตัดเล็บเช็ดหูนะครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะตัดแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้ด้วยนะ เพื่อลดความอับชื้นจะได้ไม่เป็นผื่นแดงผื่นคันด้วย ลดกลิ่นอับด้วยนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับ น้องมีปัญหาเรื่องหูแฉะนะ เห็นไหมอ๋อ เจ้าของบอกว่าเป็นไรในช่องหูนะครับ พี่ช่างจะดูเช็ดทำความสะอาดให้นะครับ อันนี้น้องมีหูแฉะมานะครับ เป็นกี่ข้างเลย เป็นสองข้างเลย แสดงว่าใส่ยารักษาไรในช่องหูนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะดูแลรักษาความสะอาด แล้วก็เช็ดหูให้กับน้องนะครับ ขอให้หายไวๆพี่ช่างกำลังเช็ดหูให้น้องนะครับ จะเห็นได้ว่าช่องหูของน้องเริ่มอักเสบแล้วนะ แล้วก็ตรงเนี้ย ตรงหูข้างล่างเนี่ยมีลักษณะของแผลผิวหนังนะครับ มีความฉ่ำหนองด้วยนะครับ จุดนี้นะ น่าจะเป็นโรคผิวหนังหรือว่าเป็นพวกเชื้อราด้วยนะครับ ยังไงแล้วต้องให้เจ้าของรักษาต่อเนื่องนะครับ น้องจะได้หายโอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ น้องแมวมาอาบน้ำสางขนนะครับ พี่ช่างตัดเล็บเช็ดถูแล้วก็แต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้กับน้องด้วยนะครับ น้องมีปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงค่อนข้างเยอะ แล้วก็ปัญหาที่สำคัญอีกอย่างก็คือน้องเป็นไรในช่องหูด้วยนะครับ เห็นไหมว่ามันจะมีรอยแดงในช่องหูเป็นแผลในช่องหูแบบนี้นะครับ เกิดจากไรนะครับเจ้าของรู้แล้วนะครับกำลังรักษาอยู่เป็นทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเชื้อราด้วยนะครับ ตรงที่ขนหายไปนะ ตรงนั้นนะครับเจ้าของใช้ยารักษาอยู่นะไม่ต้องห่วงนะครับ น้องจะหายไวๆขึ้นนะครับพี่ช่างสางขนแล้วก็ตัดแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์
0866404443 ค่ะ
ครับผมอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะครับ มีบริการรับส่งด้วยติดต่อนัดหมายจองคิวก่อนล่วงหน้า1วันนะครับรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ